สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับครับผมโอ้เมื่อคืนฝนตกแห้งครับผมตกจังเติบอยู่ ไปพยายามพาเฮาหมองเก้านะครับ โอ้หินใต้ถมหลายแถวอ่ะ เอามีอยู่ครับมีอยู่ครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นปลาคอน้อยอยู่เอา เอา ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนหรือดุกไม่รู้ดิ้นอยู่ นั่นก็ปลา ขาวลางงางอยู่น้ำไตมันมีปูติดน้ำ ปลาดุกครับมีปลาดุก มีปลาดุกมีปลาดุก ปลาดุกปลาคอครับปลาคอตาย หลุดหาทางออก เอาเอาเอา ปลาดุกสองตัวครับปลาดุกสองตัว โอเคครับถ้าเบิ้งน้ำกันครับเอาปลาก่อน ได้ปลาดุกครับตัวหนึ่ง ปลาดุกใหญ่ได้นี่ ปลาดุกสองตัวครับนั่นอยู่แกนตัว นอนแอ่งแมงอยู่ครับปลาดุก มันคือล่องมูนี่แสดงว่ามันฝนมัน ฝนแห้งมันอากาศมันเย็นครับมันคิดว่าหนาหนาวเลยวันนี้ปลามันเลยลง ได้ประมาณแกงกัวอยู่ครับ เดี๋ยวดิพาขึ้นไปยามไส้กำผ้าผมอยู่ทั้งเทิงบ่เนี่ย ไส้กำผ้านี่ของแท้ละฝนตกแห้งบันเนี่ย ขันปลาลงก็ดิเขาไส้กันครับ อ่ะเมื่อคืนฝนตกครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งกัน มปลากับปูแล้วครับอยู่นี่เนี่ย ใส่อีปังครับใส่กำผ้าอีปัง ปลาดุดเขาบ่ถอดมึงครับค่อยๆถอด โอ้ยามปลาลงนี่ผมได้บักหลายได้นี่ใส่ใส่หม่องเนี่ย โอ้ ผมมีปลาพ่อตัวพี่น้อง หูหน่อยหลายครับ ไปขายให้เขาเจ้าครับ ให้เขาเจ้าไปขัวกินกับตำบักหุ่ง ส่ำนี้แหละครับพี่น้องป้องไป หาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ สวัสดีครับ